ຂໍຈູງມືພະເດດພະຄຸນທ່ານ สักจึก ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງຊັບ ໜຶ່ງໄລ້ ໜຶ່ງແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ
ສຳລັບຄລິບນີ້ພີ່ນ້ອງຊິໄປຖາມຂ່າວບ່າວຄູນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບ່າວຄູນເຮັດຫຍັງກິນເດ້ ເຮັດຫຍັງກິນບ່າວຄູນ
ต้มน้ำ
สิเฮ็ดหยังกิน
นี่น่ะต้มน้ำกิน
ຕົ້ມນ້ຳກິນ
อืม
ໂອ້ ຕົ້ມນ້ຳກິນ ອັນນີ້ມັນຊີ້ນຫຍັງນີ້ ຊີ້ນໝູບໍ່
ชิ้นควาย
ໂອ້ ເຈົ້າໄດ້ຄວາຍມາແຕ່ໃສ
ก็เอานำเข้าเนี่ย
ເອີ ເຂົາ
ว่ามีกินแล้วก็ไปซื้อเอา
ໂອ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໝູປ່າບໍ່ຊ່ວງນີ້
อืม
ຫຶ ໂອ້ ລາວກໍສ້າງຕົ້ມນ້ຳກິນໄດ້ ບ່າວຄູນອັນນ່າບໍ່ໄດ້ໄປຫາໝູປ່າບໍ່
บ่ได้ไปอ่ะ
ອືມ ຄືບໍ່ໄປຊັ້ນ
เมื่อยอ่ะ
ໂອ້ ມີປາດຸກອີກພີ່ນ້ອງ ປາດຸກເຈົ້າອ່ະ
อืม
ໃຜຊື້ໃຫ້
ไอ้คุณไปเอาเอง
ເຈົ້າໄປເອົາເອງ
อืม
ໄປເອົາຢູ່ໃສ
ชื่อบันบันทองน้อยนี่
ໂອ້ ຜູ້ໃດເອົາເງິນໃຫ້
แม่ที่ก็อยู่อันใกล้มาเนี่ย
ໂອ້ ແມ່ຈັນນາລີນະ
อืม
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ແລ້ວເກັບ ມ້ຽນ
แล้วก็ อืมเก็บเงินหันแล้วก็ไปซื้อของกิน
ໂອ້ ໂອ້ ເຈົ້າຈຶ່ງເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີແທ້ເດ ມື້ໜຶ່ງກໍໄດ້ເມຍແລ້ວເນາະ
เมียบ่เอาละ
ບໍ່ເອົາແຫຼະ
เอาเมียก็
ຍາກເນາະ
ยากเอา
ເອີ ມັນຈົ່ມເກັ່ງເນາະ
เก่งก็ชวน
ຈົ່ມ ເກັ່ງເນາະ ເອີ ເນາະ ບໍ່ເອົາເລີຍເນາະ
บ่เอาละเมียนะ
ເອີ ເຈົ້າເຫັນສາວລີບໍ່ເມື່ອຄືນນີ້
ก็เห็น
ເນີ ແມ່ນບໍ່ສາວລີ
เอาต้มยัง
ต้มน้ำ
ບ່າວຄູນບໍ່ໄດ້ໄປຮັບຈ້າງບໍ່ຊ່ວງນີ້
อืมบ่ไป
ໄປກົນມັນນະ
ไอ้ว่าพอเบิ่งรถ
ເຝົ້າລົດ
อืม
ເຝົ້າລົດນີ້ນະ
อืม
ຢ້ານເຂົາລັກຕິ
อืมไอ้ว่าบ่ฮือไปหรอก
ອືມ
อ้าวเขาเปิดเพลงแล้วหมดแล้ว
ໝໍແຫຼະ
อืม
ຜູ້ໃດເກືອໄກ່ແຕ່ລະເຊົ້າແຕ່ລະມື້
ที่ดีเออเกลือ
ໂອ້ ສາວລີເກືອໄກ່
อืม
ໂອ
คือ้ไก่เนี่ย แรงกับพวนผู้งามฮู้ผู้หล่อฮู้ผู้อวยฮู้จัก
ไผ ผู้ใด
ว่าแมลงเด็ดมาเนี่ย
ฮะ
มานอนนี่
ผู้หล่อบ่
จักอายบ่เห็น
เอาเจ้าบ่เห็นซ้ำ
มันค่ำเด้
สาลีว่าเจ้าก็เห็น
มันค่ำเด้
ว่า
มามาลิ้นมาอันเฮือนนี่แน่จกควยจกหำอยู่เนี่ย
โอ้
ยอกลิ้นผู้สาวหัน
เนาะ
ผู้บ่าวหันแล้วก็ แล้วก็ผู้สาวหันเนี่ยจับคุยอัน สองบ่าวหัน แล้วผู้หนึ่งโอ้ย สองบ่าวแหบบ่ได้ เอาบ่าวอยู่หันดี ยอกลิ้นหัน ยอกเลยหนึ่งอ่ะสามโมงอันที่ ที่ดึกสามนี่แล้วก็หนี้พวก
โอ้
แม่ก็นอนพี่
โอ้ เจ้าจื้อบ่
ชื่อบ่
จื้อมอนชื่อหยัง
ชื่อ อีแวนพุ่นน่ะ
มีแท้นี่นก ชื่อแว่นน่ะ
ชื่อแวน บ่ฮู้
อันน้องบ่เห็นว่ะ
แล้ว มื้อวานนี้สาวลีไปอัน มาเห็นอันว่า อยู่บ่อนอัน ตัวข้อยกินเบียร์อยู่อันโต๊ะเดียวกันหั้นว่าซั่นแล้ว จิแม่นผู้ใดก็บ่ฮู้อยู่หั้นแม่นว่ามีมีสี่คนอยู่หั้นนะ สี่คนนะว่าบ่ฮู้ชื่อเขาดอก
โอ้มีลูกได้รับผิดชอบบ่เนาะ
<laughs>
<laughs>
แบบว่าอัน ข้อยอีนี่แหละแหละแล้วอันเห็นสาวลีไปหั้นเห็นสาวลีไปหั้นแล้วเขาไปหาสาวลีแล้ว
อัน <coughs> ผู้บ่าวหา ผู้บ่าวมา
ว่าอันเห็นอยู่หั้นน่ะ
นู่นมามา ขับรถมามาจอดอยู่หันกินเบียร์อยู่หัน
โอ้ยได้มาขอกันคักแน่เด้เนาะได้เฮ็ดดองเด้เนาะ และอันนั้นน่ะเถียงนาน้อยอยู่พุ่นน่ะ มุนหมดแล้วบ่
อันยังอยู่น่ะ
ตูบอันสาลีอิหยังน่ะตูบเบานูนน่ะ
จักเขาเข้าไปมื้อนั้นจากอันโป๊ดบ่โป๊ดหั่นคุณยังยังดีอยู่บ่คุณ
บ่ดีปลดเบิด
โป๊ดหมดแล้ว
เออ ผัวหมดแล้ว
เออ เขาอันมื้อนั้นเขาก็เข้าไป ไปเฮ็ดกับกินกันเด้อ
เด้เขาเปิดแล้วจักหน้อยก็ผัวจะมาแล้วมันเนี่ย
น่ะ
อืมเขาเปิดตุ้มๆเนี่ยมันดึงขึ้นมาเนี่ย
เขาเฮ็ดงานหยัง
หึ
เขาเฮ็ดเวียกหยังคือเปิดตู้
เขาเฮ็ดดองเหรอ
เฮ็ดดอง
อืม
อืม
กินเบียร์ นั่นแหละ เฮ็ดดองก็บ่เลิกจักเทื่อ ไปเอาอีกมาอีก มื้ออื่นแน่จะเลิกแล้วมื้ออื่น มื้อนี้ให้บ่เลิกเทื่อ มื้ออื่นจะเลิกแล้ว มื้อแลงก็ เพื่อสิผู้บ่าวมา มานอนนำเมียนี้
คันผู้บ่าวมาเจ้าก็ล่มกับผู้บ่าวว่าโอ้เจ้าต้องได้เอาน้องข้อยได้ ฮู้เว้าอยู่บ่
บ่ล่มหลาย
บ่ล่มน่ะ
อืม
เออเรื่องของเขาแม่นบ่
อืม
โอ้แล้วสร้างว่าพี่น้อง บ่ล่มละเนาะ พ่อเฒ่ากินข้าวแล้ว กินกับหยัง ฮะ กินข้าวกับหยังเจ้าน่ะ บ่
ชิ้นหมูอัน
กินข้าวกับหยัง
ไว้ อีโอ
กินแล้ว กินกับหยัง จื้อบ่กี่แก้วบ่ กี่แก้วมาบ่ ฮะ คิดฮอดบ่
อาบแล้ว
ฮะ คิดฮอดบ่กี่แก้วบ่ คิดฮอดบ่กี่แก้ว บ่าวบุญนำไปไส ฮะบ่าวบุญนำไปไส บ่าวบุญนำไปไสประตู บ่าวบุญนำไปไสก่อ ฮะ
บุญนำไปเฮ็ดเวียกว่าจีโอ
น่ะบุญนำไปเฮ็ดเวียกเนาะ บ่คูณก็ขับรถเป็นบ่
เป็นลูกปืนแตกเด้
ว่า
ลูกปืนแตก
ลูกปืนแตก
อืมถ้าอันพอพอว่านมาก่อน
อยู่ไส โอ้เราโหลูกปืนแตกอีกบ่ดิ ลูก
เออน่ะลูกปืนแตก
บ่ได้ บ่ได้ลูกปืนแตกนะ
ลูกปืนแตก
ใช่บ่ได้
เนี่ยปืนแตกเบิด้
โอ เราลูกปืนแตกพี่น้อง เออ โอ้เบาเบาเบาคูณก็ขับได้ บ้านเขาก็เย็นดีเด้พี่น้องโอ้
โฮมนี่บ่ได้ใช้ซากเด้บ่มีภาพเบิ่งอีหลีหั่น
ว่า
มีใช้ซากโฮมมีบ่
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิมีแต่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเอออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปขอขอบคุณขอบคุณที่ท่านให้เกียรติติดตามเนาะก็เป็นการมาถามข่าวบ่าวคูนเนาะพี่น้องเนาะ เออสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
หากท่านกำลังเหนื่อยล้า และมองหาสถานที่พักผ่อน กับบรรยากาศ ธรรมชาติ และวิถีชีวิตแบบ slow life บ่าวสักจึกขอแนะนำสถานที่พักผ่อนเมืองเฟือง สัมผัสบ้านแพริมน้ำ ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดิน และดื่มด่ำกับบรรยากาศ เมืองเฟือง และท่านจะประทับใจ ท่องเที่ยวแบบสบายกระเป๋าและสบายใจ ไปกับไก่ทักษิณรับรองท่านจะไม่ผิดหวังเด้อพี่น้อง
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน สักจึกมาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ